โอ้บ่เห็นนะครับมันมืดนะครับผมมืดมืดมืดบ่เห็นผมว่าใจเขาเจ้าเบิ่ง เบิ่งเขาเจ้าพายเรือนะครับผมแล้วมันมืดบักคักเลยครับแนมบ่เห็นนะกล้องเขาบ่มีไฟบ่มีฉากนะครับผมมันก็เลยบ่เห็นนะก็จะได้เห็นแค่บรรยากาศนะครับผมทั่วๆไปนะครับผมนะฮะนี่ ประมาณนี้นะครับผม ผมมาถึงแล้วโว้ยผมมาถึงอีกจุดจุดหนึ่งแล้วนะครับผมใครจะว่าเราบ้าเราไม่สนใจ ที่สำคัญคือกำลังใจกับสำหรับ เอฟ ซี ที่มีให้นะครับผมผมก็จะเดินทางต่อไปนะครับผมนะทำคลิปให้กับ ท่านผู้ชมได้ชมต่อไปนะครับผมนะฮะเป็นการเดินทางที่แบบ อาจจะลำบากแน่จังหน่อยนะครับผมเนาะโอเคนะครับผม อ่านี่นะครับผมนำเสนอนะครับผมพวกนี้โอ้ เรามาขายของนะครับ น่าส่งเสริมน่าสนับสนุนนะครับผมนิดหน่อยนี่ครับผมนี่ อืมนี่ครับผมนะขายขนม ผมสิพาเบิ่งเล่ายางไปเนาะครับยางไปขายให้ผู้ใดเนาะโอ้ผมขอว่าได้เสียงเพลงครับผมโทษได้หลายครับผมเนาะ ครับผม เอ่อ สำหรับ คลิปนี้ อี พี นี้นะครับผมกับเบิ่งบรรยากาศไปยาวๆนะครับผมเนาะเมื่อกี้นี่ครับกับพอดี มีเอ่อพี่คนหนึ่งนะครับผมเพิ่นมาขายลอตเตอรี่ครับเพิ่นก็แบบประมาณว่าแบบ เออเพิ่นก็มือใหม่คือกันนะครับผมเพิ่นก็หัดขายขายใหม่คือกันนะครับผมเพิ่นก็มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับเออ ผมก็ได้ อิหยังที่แบบ เออมาเตือนสติจะมาเตือนสติเจ้าของนะฮะอย่าอย่าท้อนะฮะแล้วว่าก็เฮ็ดไปเรื่อยๆคือเราก็มาเว้าว่าเอ่อเราเป็นคนเบิ่งนะครับผม เฮ็ดคลิปเฮ็ดให้มันต่อเนื่องความหมายของเราก็สิประมาณนี้นะอย่าให้เฮ็ดขาดๆนะครับผมอย่างขี้ร้ายแบบคนที่เบิ่งเราน่ะเขาก็สิได้ติดตามเบิ่งเราไปเรื่อยสิร้ายสิดีก็เฮ็ดคลิปลงนะครับผมเออมันก็เป็นอิหยังที่แบบเออเข้าท่าเพิ่นก็แบบเว้าดีอะเว้าถูกครับผมเนาะสำหรับ อ่าคนที่เบิ่งนะครับเพิ่นก็เว้าดีนะครับผมนะเพิ่นก็ว่าเพิ่นก็มาขายลอตเตอรี่มาใหม่คือกันนะครับผมก็ เออมาแลกเปลี่ยนความคิดกันนะฮะก็อย่าลืมนะครับผมนะฮะ กับบรรยากาศแบบนี้สิหาเบิ่งได้ง่ายๆบ่ได้นะครับผมเนาะเบิ่งผมสิให้เบิ่งบรรยากาศนะครับผม นะฮะตอนนี้ผมก็อยู่ฝั่งไทยนะครับผมสะพานมิตรภาพไทยลาวนะครับผมสะพานข้ามไฟงามงามบักคักนะครับผมอยากสิเชิญชวนมานะครับผู้ใดบ่เคยมาก็มาเที่ยวนะครับผมเนาะ นะครับผม สุดเขตเสลดเป็ดนะครับผมโอ้บรรยากาศข้างหน้าข้างหลังนะครับผม ก็เดี๋ยวก็มานั่งกินนะครับผมโอ้ คนมานั่งกินมานั่งเล่นมานั่งเที่ยวนะครับผมเห็นเมื่อ ม่วนหลายนะครับผม <laughs> ก็สำหรับผู้ใดที่ ติดตามรับชมถึงคลิปนี้นะครับอยากสิมาเที่ยวนะครับมาง่ายๆนะครับผมจังหวัดมุกดาหารนะครับผมเนาะ แล้วก็ สะพานข้ามแม่น้ำโขงนะครับผมแห่งที่สองของจังหวัดมุกดาหารนั่นเองนะครับผมนะฮะสำหรับ อี พี นี้ก็ฝากไว้คิดนะครับผมสำหรับคนที่กำลังสิหยุดคนที่กำลังสิยอมคนที่กำลังท้อกำลังแท้นะครับผมฝากเป็นกำลังแรงใจให้นะครับผมกับ ทุกคนนะครับผมที่เขามารับ ชมติดตามคลิปของผมตั้งแต่ อี พี แรกๆที่ผมเริ่มเฮ็ดช่องนะครับผมนั่นจน เอ่อจนทุกมือนี้นะครับผมนะฮะขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับกำลังแรงใจนะครับผมนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ สิพาเบิ่งบรรยากาศบ่ต้องเว้าหลายนะครับผมนะ เบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับผม ครับผม โอ้โหบรรยากาศเนาะครับเนาะ ผู้ใดมัก มาพักผ่อนหย่อนใจนะฮะแลนด์มาร์คนี้เป็นอีกแลนด์มาร์คหนึ่งนะครับผมที่เราไม่ควรพลาดนะครับผม โอ้โหมันสุดยอดนะครับผมผมสิพาย่างเบิ่งบรรยากาศนะครับเนาะไปเรื่อยๆนะครับผม อ่าเป็นตลาด เนี่ยครับผมนะฮะ เบิ่งบรรยากาศนะครับผม คนมาเที่ยวยามมื้อแลงนะครับก็หลายนะครับผม เอา เนี่ยครับผม ผู้ใดเบิ่งฮอดคลิปนี้นะครับก็ฝากช่องนะครับผมเนาะ ฝากช่องฝาก ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผมเนาะเนี่ยโอ้ยรุ่นกลับมานะครับ ก็จะมีนี่ครับผมโต๊ะ นั่งกินนะครับผมเพิ่นก็สิขายของนะฮะของ มีของขายนะครับผมนะฮะเอาไว้พี่น้องนะครับที่มาเที่ยวมาอย่างนะครับเนาะ ฟังพุ่นก็สิเป็น ฟังพูนก็สิเป็นประเทศลาวนะครับผมพูนแม่นหมดทั้งคลองอันนั้นก็สิเป็นสะพานนะครับผม สะพานข้ามจากไทยเฮาไปครับผมยามคืนก็สิมีไฟขึ้นอยู่หั่นงามๆไปนะครับผมถ้าเบิ่งด้วยตาเปล่านี่มันสิงามบักคักเลยครับผม นะฮะแล้วก็นี่ครับผมบรรยากาศ นี่ มีของขายนะครับ มาบ่ต้องย้านนะครับ ว่าสิอดตายนะครับผมนะฮะ มีของกินมีของขายบรรยากาศสบายๆชิวๆบ้านเฮานะครับ ปูเสื่อ นั่งกินนะครับผมนะฮะ ปูเสื่อนั่งกิน รับลมริมแม่น้ำโขงนะครับผมโอ้สุดยอดนะพี่น้องเนี่ย นี่นะ นี่ ส้มตำคือสิได้ขายดีครับก็มูร้านส้มตำนะครับผมนะฮะคนหลาย เบิ่ง เบิ่งเบิ่งกันเอ่อ <laughs> เทคนิคการตำส้มตำของเพิ่นนะครับผม <laughs> นี่ครับผมไปไซกับขาดบ่ได้นะครับผมร้าน ส้มตำนะฮะ อันนี้เพิ่นก็สิตำกล้วยนะครับปกติคนก็หลายจังซี่บ่ครับผมคุณพี่เนาะเริ่มหลายแล้วเนาะครับเนาะ อืมครับผมครับ นะผู้ใดมากอะมาครับผมอย่าลืม นะฮะมาให้มันสุดนะครับผมมาให้ถึงเอ่อเส้นทางเส้นนี้นะครับผม รับลมหนาวๆนะฮะ ริมแม่น้ำโขงนะครับผม กับบรรยากาศชิวๆนะครับ ปูเสือนะครับนั่งกินนะครับทางริมโขงนะฮะเนี่ยเพิ่นก็มาเป็นคอเป็นครัวนะครับผม มาพักผ่อนหย่อนใจนะครับผมเนาะ <sighs> เห็นแล้วก็แบบเออ มีความสุขน้ำนะครับผมผู้ใดมาเที่ยวได้นะครับ เห็นแล้วก็มีความสุขน้ำครับผมเนี่ยฮะ เพิ่นก็ขายของเพิ่นก็มีความสุข มีคนมากินมาเที่ยวนะครับผม บ่เว้าหลายครับผมเบิ่งบรรยากาศไปพร้อมๆกันนะครับเนาะ ย่างไก่ นะฮะย่างไก่ก็เป็นแต่แซ่บครับผม
ครับผม ปีกไก่กลับคืนครับตับอยู่นี่ครับพี่
อืมครับผม มีตับมีไตพร้อม
ครับ
ครับผม มาครับผมบ่ผิดหวังครับผมของกินของอยากของขายหลายครับผม ปลาหมึกกระตัวใหญ่ครับผมโอ้เบิ่งหน่อยครับผม ครับผมเนาะ ผมก็สิพายางไปฮอดพูนนะครับผมทั้งวันครับผมมื้อนี้ มัดมือครับผมเนี่ยโอ้เพิ่นก็มีโต๊ะแบบจังซี่พร้อมนะครับไว้บริการนะครับผมเนาะ คนที่มาพาครอบครัวมากินนะครับผมมากินมาเที่ยวนะครับผม สิประมาณนี้นะครับโอ้เบิ่งเนี่ย บรรยากาศไหมพี่น้องอยากให้มาแท้ <laughs> ผมนี่มาผู้เดียวนั่งก็คือสิคือเก่านะบ่มีคนคุยเนี่ย บรรยากาศชิลครับเบิ่งนะครับผมเนาะ เนี่ย ลงไปนี่ก็เป็นแม่น้ำโขงแล้วเนาะครับผมเนาะ โอ้มาครับผมผู้ใดเบิ่งฮอด อี พี นี้นะครับผู้ใดเบิ่งฮอดคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมนะฮะตามรอยผมมาเด้อครับผมเด้อพาครอบครัวมาเที่ยวนะครับผมมากินมาชิมมาช็อปนะครับผมใช้ชีวิตริมแม่น้ำโขงนะครับปูเสือนั่งกินกับบรรยากาศชิวๆนะครับผมโอ้สุดยอดนะฮะ โอ้โหเบิ่งแนมไปฟังคุณก็เป็นประเทศลาวนะครับผมนั่งกินอยู่ประเทศไทยนะครับผมโอ้โห อะไรมันจะขนาดนั้นนะครับผมเนาะหายากนะครับผมสำหรับ การเดินทางผมในคลิปคลิปนี้นะครับผมสิพาให้สุดนะครับผมนะฮะ เอาครับผม นะครับผม อืม อันนี้นะเพิ่นน่าสิจัดไว้เป็น เป็นทางลงไปลอยกระทงบ่ครับเพิ่นน่าสิจัดงานลอยกระทงเนาะครับผมหรือเพิ่นสิเฮ็ดหยังก็บ่รู้เนาะครับหรือแข่งเรือมั้งครับผม นะครับก็ ผมก็บ่รู้เนาะครับผมบ่แม่นเจ้าถิ่นนะครับผม <laughs> ก็เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบรรยากาศเรื่อยๆนะครับผมเนาะ โอ้ผมเห็นแล้วแบบ มันชิลครับพี่น้องมันชิลครับครับผมอืม ผู้ใดเบิ่งฮอดคลิปนี้ก็อย่าลืมครับผมอย่าพลาด บรรยากาศแบบนี้โอ้ ทางลงเอ้า ครับผม โอ้โห มันสุดยอดอะครับผม ผมก็ใส่ <laughs> ชุดแบบ ผมก็ยังบอกแล้วว่าผมสิใส่ลองใส่ชุดแบบนี้มาเบิ่งนะครับผมใส่ชุดแบบบ้านๆเบาอินดี้นะครับผมใส่ชุดนี้มาย่าง <laughs> นะครับ ก็ฝากไว้ให้คิดนะครับผมนะสังคม ไทยเรานะครับผมนะฮะ นี่ครับผม ฟังพุ่นก็เป็นประเทศลาวนะครับผมฟังเฮาก็ คึกคืนนะครับเขาเจ้าก็สิเริ่มเปิดขายนะครับผม เมื่อกี้นี่ผมก็นั่งอยู่ร้านพุ่นนะฮะผมไม่รู้ว่าเขาเจ้านั่ง เปิดนั่งอยู่ร้านนี้ได้นะครับผมเปิดนั่ง
นั่งได้เลยค่ะ
นะครับผมนะ ต้องเฝ้าแลนนะครับเดี๋ยวลิขสิทธิ์ลง <laughs> เดี๋ยวช่องสีไล่นะครับผมนะฮะพอดีมันเป็นเพลงจาก YouTube นะครับผมมันเป็นเพลงเอ่อของลิขสิทธิ์เขานะครับผมนะฮะ เออนะครับผมนะฮะ บรรยากาศโอ้โหนะครับ ครับผม คนกับค่อนข้างสีหนาแน่นอยู่นะครับผมนะตกแรกมากนะครับผมนะฮะเป็นไง นี่คือสะพานที่ผมว่าไฟงามนะครับผมสะพานขามเล่าครับผม แต่ก่อนนะฮะประมาณสองสามปีขึ้นหลังเนี่ยผมเคยมานั่งนะครับแถวนี้ครับมันสิคึกคืนกว่านี้นะครับผม แล้วบัดที่นี่ <laughs> กลับมารู้ว่า เอ่อ แบบใหญ่นะครับก็เป็นเงียบๆอยู่ปกติเดี๋ยวเมื่อนี้ร้านเนี่ยผมเคยมานั่งเคยมานั่งกินดูนะครับผมนี่ร้านนี้นะครับผม นี่ครับ นั่งกินสิมีโซฟานะครับผมแล้วก็อีกหมองนึงนะครับผมก็สิแบบ ชิวๆครับผมปูเสื้อนั่งกินจับ เนี่ยครับผม มาเป็นครอบเป็นครัวนะครับว่าเป็นทีมนะครับ <laughs> แต่เข้ามาผู้เดียวก็อยากเสียวๆเนี่ยยังน้อยครับผม บรรยากาศโอ้ เดี๋ยวผมต้องหาโอกาสมาอีกนะครับผม จะไม่ได้มาแค่ครั้งเดียวนะผมเบิ่งแล้วผมคิดว่าผมน่าสิมาอีกนะครับผมนะครับผมว่าแบบ ต้องมาอีกนะครับผมมาไปที่นี่ก็ต้องแบบ ให้แบบสุดยอดกว่านี้นะครับผมนะ โอ้ มีขายตลอดแนวอีหลีครับผม เมียย่างเลยพี่น้องก็อย่าลืมนะครับผู้ใดเข้ามารับชมถึงคลิปนี้ถึง อี พี นี้นะครับผมอย่าลืมฝากกดติดตามนะฮะกดไลค์กดแชร์นะครับผมที่สำคัญก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ ให้กับสำหรับช่องของผมนะครับผมเนาะฝากเพื่อเป็นกำลังแรงใจนะให้ผมได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปนะครับผมเนาะครับเนาะ อ่าครับผมนะคนหลายหลายเบิ่งนะครับผม อืม อืม ต้อง โอ้เสียงเพลงมันหลายนะครับผมอยากติดตามเห็นตอนนี้อยู่นะครับผมแต่ว่าเสียงเพลงมันหลายผมย่าน <laughs> ช่องผมไล่นะครับผม โอ้โห แสดงว่าเขาเจ้าต่อสาย สายเดียวกันเลยนะครับผมเนาะ อ่านะครับมุมนี้ก็จะเป็นมุมแบบ สบายสบายชิวๆนะฮะเบิ่งสถานที่จอดรถนะครับผมนะฮะ เป็นมุมมุมแรกที่ผมมาจอดนะครับผมที่ผมบอกว่ามันน่าจะมีงานอย่างสักอย่างที่เขาเจ้ารับฝากรถนะครับผมนะ มุมนี้ก็สิแบบ บ่มีหม่องนั่งนะครับเป็นมุมที่แบบชิวๆนะครับสบายๆนะครับผมนะฮะ สำหรับคลิปนี้นะครับนะก็ฝากติดตามไปสำหรับ อี พี นี้นะครับผมนะฮะเป็นการเดินทางนะครับผมจังหวัดมุกดาหารล้วนๆนะครับผมเดี๋ยว อี พี หน้านะครับผมนะคลิปหน้านะครับผมนะฮะผมสิพาไปจังหวัดสกลนครนะครับผมก็จะว่าแหล่งท่องเที่ยวกันหลายที่กันนะครับผม เดี๋ยว อี พี หน้าผมสิพาไปเบิ่งว่า สกลนครมีอะไรดีนะครับผมติดตาม อี พี หน้าครับผมสวัสดีครับ